สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์เรื่อง Three Kingdoms Resurrection of the Dragon สำหรับในวรรณกรรมเรื่องสามก๊กตัวละครจูล่งเป็นตัวละครที่อยู่ใน rank top top อ่ะเป็นตัว top ถ้าพูดถึงเรื่องสามก๊กนะครับ คือต่อให้ใครที่แบบไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้หรือว่าไม่ได้อ่านสามก๊กแบบจริงๆจังๆคืออ่านแบบผ่านๆรู้แบบผิวเผินเนี่ยชื่อของจูล่งมันก็แบบคุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างดีอ่ะเพราะว่าด้วย character ของตัวละครจูล่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโดดเด่น คือแบบแทบจะเป็น character พระเอกตลอดกาลน่ะแล้วตัวจูล่งเองก็มีวีรกรรมที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆ คือการฝ่าทัพรับอาเตาวีรกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นฉากคลาสสิกในวรรณกรรมสามก๊กแล้วไอ้วีรกรรมนี้แหละที่เป็นตัวเสริมทำให้ character ของจูล่งมีความโดดเด่นในแง่ของความกล้าหาญแล้วก็ความภักดีต่อเจ้านายของตน ซึ่งมันก็ไม่แปลกที่จูล่งจะเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนชื่นชอบ ซึ่งในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นการหยิบยกตัวละครจูล่งมาเป็นตัวละครเอกของเรื่อง โดยจะเล่าตั้งแต่เข้ามาเป็นทหารจนไปถึงช่วงศึกสุดท้ายของจูล่ง คือก่อนดูเนี่ยผมก็พอจะรู้แหละว่า เนื้อหาเรื่องราวเนี่ยมันดัดแปลงไปจากสามก๊กเวอร์ชั่นที่เราคุ้นเคยแบบมากมายนะครับ ซึ่งระหว่างดูเนี่ยผมก็พยายามเปิดใจนะทำใจให้ว่างในการดูเรื่องนี้ คือแบบมันต้องใช้ความพยายามอย่างมากอะ่ะ เพราะว่าเนื้อหาเรื่องราวในเรื่องนี้ มันแทบจะไม่ใช่เรื่องราวในสามก๊กที่เราเคยอ่านที่เราเคยดูที่เราคุ้นเคยเลยอะ่ะ โอเคแหละว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้มายผมไม่ได้ซีเรียสนะว่าถ้างานวรรณกรรมสักเรื่องนึงจะถูกดัดแปลงเป็นซีรีส์หรือว่าถูกทำมาเป็นภาพยนตร์ แล้วมีการดัดแปลงมีการรวบรัดเนื้อหาบางส่วน เพื่อความกระชับของเรื่องราว เพื่อความกระชับของตัวบท โดยที่แก่นเรื่องของเนื้อหาแบบดั้งเดิม มันไม่ได้ถูกบิดจนเกินไป อันนี้ผมรับได้ผมไม่ซีเรียสเลย แต่ว่าในสามก๊กฉบับนี้เนี่ยคือจะเรียกว่าสามก๊กไม่ได้เรียกว่าจูล่งฉบับนี้ก็แล้วกัน เป็นฉบับที่ส่วนตัวผมรู้สึกไม่ไหวจริงๆอ่ะคือผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นการแต่งเรื่องราวขึ้นใหม่เลย แล้วก็เอาพวกตัวละครที่เราเคยเห็นในสามก๊กอย่างจูล่งขงเบ้งอะไรใส่เข้าไป โดยที่เนื้อหาเรื่องราวมันแทบจะเป็นคนละเรื่องกับสามก๊กที่เราเคยอ่านอ่ะ เอาแค่ช่วงต้นเรื่องอ่ะ ฉากเปิดเรื่องเลยที่จูล่งเดินดุ่มๆเข้าไปสมัครเป็นทหารของเล่าปี่ คือความรู้สึกผมนะ ผมแบบเฮ้ยมันใช่เหรอวะตั้งแต่ฉากแรกของเรื่องอ่ะ คือที่ผมเคยอ่านมาถ้าผมจะไม่ผิดนะ จูล่งตอนแรกเนี่ยเป็นทหารของกองซุนจ้านไม่ใช่เหรอวะ เอาแค่ฉากนี้ฉากเดียวเนี่ยแล้วมันเป็นฉากแรกของเรื่อง ผมก็ทำใจเผื่อไว้แล้วแหละว่ามันต้องเจออะไรแปลกๆอีกเยอะแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ อย่างต่อมาที่แบบผมรู้สึกแปลกๆก็คืองาน costume พวกชุดเกราะของทหารชุดเกราะแม่ทัพอะไรพวกเนี้ย คือผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์จีนอะไรขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่างาน costume อย่างชุดเกราะเนี่ย มันดูผิดยุค มันดูแปลกตา มันดูเหมือนไม่ได้อยู่ในยุคราชวงศ์ฮั่นน่ะ คือทั้งงาน costume นะครับที่ดูขัดหูขัดตา ตัวเนื้อหาเรื่องราวที่เอาตรงๆก็คือดูแล้วมันขัดใจ แค่2อย่างเนี้ยผมก็รู้สึกไม่ชอบเรื่องนี้แล้ว ส่วนงานด้านฉากแอคชั่นเนี่ย ส่วนตัวผมเฉยๆนะ ดูธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีฉากไหนที่ดูน่าจดจำสักเท่าไหร่ ขนาดฉากที่มันควรจะเป็นไฮไลท์อย่างจูล่งฝ่าทัพรับอาเต้า มันก็ดูแบบเฉยๆมากๆอ่ะ คือผมพยายามมากๆในการเปิดใจดูเรื่องนี้นะ แล้วก็ระหว่างดูก็พยายามคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่สามก๊ก แต่บอกตรงว่ามันทำไม่ได้จริงๆอ่ะ แต่ถ้าถามว่ามันจะมีสิ่งที่แบบเป็นข้อดีหรือว่าสิ่งที่ผมชอบไหม เอาที่ผมพอจะนึกออกนะ อย่างแรกก็คืองานดนตรีประกอบที่โอเคพอใส่มาในหนังแล้วมันดูมีความยิ่งใหญ่ดี คือถึงแม้ว่าตัวบทตัวเนื้อหาจะไม่ค่อยได้เรื่องได้ราว แต่ว่าเพลงประกอบเนี่ยมันโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสองนักแสดงนำหลิวเตอร์หัวกับหงจินเป่าที่แบบเป็น the แบกของเรื่องด้วยพลังการแสดงของทั้งสองท่านเนี่ยเป็นตัวแบกเป็นตัวพยุงไม่ให้ภาพรวมของตัวหนังมันพังคลืนลงมา สรุปภาพรวมเลยแล้วกันนะครับสำหรับสามก๊กเอ้ยไม่สิจูล่งฉบับปี 2008 เอาตรงๆเลยก็คือภาพรวมเนี่ยไม่ประทับใจเลย ถึงมันจะมีข้อดีอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็เป็นข้อดีที่แบบเล็กน้อยมากๆอ่ะถ้าเทียบกับภาพรวมภาพใหญ่นะครับ คือผมไม่ชอบแล้วก็เสียดายที่มันควรจะทำได้ดีกว่านี้คือจะบิดเรื่องราวจะเปลี่ยนแปลงดัดแปลงอะไรเนี่ย ผมไม่ซีเรียสอย่างที่ผมบอกไปนะ เพราะว่าอย่างเรื่อง Secret of Three Kingdom หรือว่าตำนานลับสามก๊กที่เป็นซีรีส์อ่ะเขาก็ดัดแปลงนะแต่ว่ามันสนุกไงแก่นของเรื่องราวมันยังคงอยู่ แต่ว่ากับเรื่องสามก๊กขุนศึกเลือดมังกรเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ไหวจริงๆอ่ะมันดัดแปลงจนเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปแล้วอ่ะก็เอาเป็นว่าใครที่แบบชื่นชอบแล้วก็อยากจะหาหนังที่เกี่ยวข้องกับสามก๊กมาดูเนี่ย ผมไม่แนะนำเรื่องนี้เลย มองข้ามเรื่องนี้ไปเลยจะดีกว่านะครับ คิดเห็นยังไงบ้างครับกับ Three Kingdoms Resurrection of Dragon สามก๊กขุนศึกเลือดมังกร ใครที่ดูแล้วชอบไม่ชอบตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีหนังมีซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับสามก๊กที่อยากจะแนะนำก็พิมพ์บอกในช่องคอมเมนต์ได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ Dopaiherr ขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ